สวัสดีครับก็อันนี้นะครับผมเป็นวิธีการนะครับผม ทำไฟล์ CAD ที่เราลิงก์เข้ามานะครับผมให้เป็น สีที่เราต้องการนะครับผมวิธีการก็คือนะครับ คลิกขวา ที่ไฟล์ CAD อย่างนี้นะครับแล้วก็ Override Graphic in View นะครับ นี่ แล้วก็เลือกตรง Projection Line นะครับแล้วก็เลือก Color นะครับเลือกสี นะครับนี่ ตัวนี้นะครับแล้วเราก็กดโอเค โอเคออกมา นี่นะครับเนี่ยก็จะได้นี่ถ้าเราจะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็คลิกขวาเหมือนเดิมนะคลิกขวาแล้วกลับไปที่ Overlay Graphic เลือกที่เดิมครับ by Element นะฮะนี่แล้วก็อาจจะเลือก Reset นะครับ อันนี้ ไอตัวเนี้ยสีเนี้ยมันจะเป็นแค่วิวนี้นะครับผมแค่วิวที่เราเลือกตัวนี้ตัวเดียว นะครับเดี๋ยวเรากด Reset ตัวนี้นะครับกดโอเค นะครับเนี่ยก็จะกลับไปเป็นสีเหมือนเดิมละ นะครับ ประมาณนี้ครับ